สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดจะพาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ครีมบวบกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเบคอน มะเขือเทศ บวบ หอมหัวใหญ่ พริก และก็ลูกโอลีเวค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำการหั่นบวบค่ะ หั่นยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่เกดก็ทำการหั่นบวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาไปแช่ที่น้ำเกลือนะคะ แช่ไว้จนกว่าเราจะเอาไปผัดค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำการหั่นมะเขือเทศกันค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามด้วยลูกโอลีเวค่ะ ต่อด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยพริกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการหั่นส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะ ทำการตั้งกระทะค่ะ ใส่ออยล์ลงไปค่ะ ตามด้วยเบคอนค่ะ ต่อไปเราจะทำการเจียวเบคอนค่ะ ตอนนี้เบคอนของเราก็เหลืองได้ที่แล้วค่ะ เราจะทำการตักแยกออกไปค่ะ จากนี้เราจะทำการผัดบวบต่อค่ะ ใส่กระเทียมลงไปสองกลีบค่ะ อย่าลืมทุบกระเทียมก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ลงในกระทะ เสร็จแล้วเราก็ผัดบวบต่อไปค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำการเตรียมครีมกันค่ะ เก๋จะใช้นมสด ใส่เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาครีมผสมเข้าไปค่ะ การที่เก๋ใช้นมสดเข้าไปด้วย ก็เพราะเก๋อยากให้มันดึงเอาสีมะเขือเทศออกมาค่ะ ละลายครีมให้มันละเอียดนะคะ ให้มันแตกตัว ตอนนี้บวบของเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันกับบวบค่ะ การที่เราเอาบวบไปผัดก็เพื่อให้มันดูดเอากลิ่นที่มันเหม็นเขียวในบวบออกไปค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาบวบมาเทรวมกับครีมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พักไว้ให้เย็น แล้วก็จะนำไปปั่นอีกทีนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการผัดมะเขือเทศแล้วก็พริกแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ พอเราผัดมะเขือเทศเริ่มมีสีออกมาแล้วเราก็จะทำการใส่น้ำลงไปค่ะ เพื่อให้มันดึงเอาสีมะเขือเทศออกมาเยอะๆค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยลูกโอลีเวค่ะ ต้องรอให้น้ำมะเขือเทศมันแห้งนิดนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ลูกโอลีเวลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยครีมบวบที่เราปั่นไว้ค่ะ ถ้าครีมมันเหนียวเกินไปก็ให้เติมด้วยน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ครีมที่เราต้องการแล้วค่ะ พักเอาไว้ก่อน เราก็มาเริ่มต้มสปาเกตตี้กันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเกลือใส่ลงไปในน้ำก่อนใส่สปาเกตตี้นะคะ หลังจากเราพักครีมไว้ ครีมของเราก็จะดึงสีมะเขือเทศออกมาสีสวยมากค่ะ น่ากิน ส่วนสปาเกตตี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะตักมาใส่กันค่ะ สปาเกตตี้เราจะใช้เวลาต้ม สิบสาม นาทีนะคะ คุณผู้ชมถ้าครีมมันข้นเกินไปเราก็ตักเอาน้ำอุ่นที่เราลวกสปาเกตตี้ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สปาเกตตี้ที่ หน้าตา สวยมากค่ะทุกคน แล้วก็ ไปทานกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ